ปัญหาอย่างหนึ่งในการเรียนภาษาอังกฤษยุคปัจจุบันก็คือ ไม่สามารถที่จะแปลประโยคได้อย่างถูกต้อง แม้ว่าจะรู้คำศัพท์ในแต่ละตัวที่อยู่ในประโยคนั้นเป็นอย่างดี ปัญหามันเกิดอะไรทำไมถึงยังแปลผิดทั้งๆที่คำศัพท์ก็รู้อยู่แล้ว สิ่งสำคัญในการทำความเข้าใจภาษาอังกฤษนั้น ไม่ใช่แค่รู้คำศัพท์ แล้วก็ทำข้อสอบได้ หรือแล้วก็สามารถเข้าใจภาษาอังกฤษได้ นี่เป็นความเข้าใจที่ผิด สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในการที่จะเข้าใจภาษาอังกฤษรวมจนถึงการทำข้อสอบได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือการเข้าใจ structure structure ในภาษาอังกฤษหรือว่า grammar ที่เรารู้จักคุ้นชินกันทั่วไป เป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ ในการทำความเข้าใจ และนำเอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันของภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นการ speaking นะครับ การ writing นะ การ listening แล้วก็การ reading เชื่อไหมครับว่าถ้าเราทำในส่วนของ structure grammar ตรงนี้เนี่ยได้ดีเราจะสามารถทำข้อสอบ reading หรืออ่านเข้าใจได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้การันตีจากประสบการณ์ในการสอนมาหลายสิบปี เพราะฉะนั้นนะครับส่วนสำคัญที่หลายคนมองข้าม คนไทยเรามักจะไม่สนใจ grammar มองว่า structure หรือ grammar เป็นเรื่องน่าเบื่อแล้วก็เข้าใจได้ยาก ในคลาส intensive grammar ของพี่ไทยเนี่ยได้สรุปเนื้อหาโดยภาพรวมเอาไว้ให้แล้วทำเป็นโครงสร้างเป็นแผนผังที่ถ้าเข้าใจจุดนี้จำในจุดนี้ได้นะแล้วก็เรียนรู้ในส่วนของโครงสร้างแบบในส่วนที่พี่ไทยสรุปไว้ให้นี้เนี่ยอย่างทะลุปรุโปร่งก็จะสามารถทำข้อสอบภาษาอังกฤษในเชิงของ grammar ได้เหมือนแบบดีขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นอกเหนือจากการทำข้อสอบประเภท grammar ได้ดีมากขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วยังสามารถเอาไปเขียนได้ดีขึ้น เอาไปพูดได้ดีขึ้น เอาไปใช้ในการทำงาน เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น รวมจนถึงจะสามารถอ่าน reading แล้วเข้าใจได้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยจากเดิมหลายเท่าตัวเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยคลาสนี้เป็นคลาสที่ทุกคนไม่ควรที่จะพลาด เพราะว่าเป็น intensive grammar ที่พร้อมจะหยิบเอาไปใช้งานได้จริง และแน่นอนว่ามีประสิทธิภาพในการเข้าใจภาษาอังกฤษอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับ